กินข้าวละ
กินผลไม้อะแม่
ก้วยก๋า
ฝรั่งเปิ้นว่าฝรั่ง
คนเมืองฮ้องบะก้วยก๋า
เปิ้นก็เขียนหั้นน่ะฝรั่งฝรั่งกิมจูอะ
ฝรั่งกิมจู
อืม อืม
ฝรั่งกิมจูมันยังฝรั่งจื้อฝรั่งต้นว่า
ก็นะก็โต้ก็ว่าน่ะ
ฝรั่งมันต้องจื้อฝรั่งกิมจูนี่มัน
จีนเนาะ
จีน อืม
สรุปจะเป็นฝรั่งหรือว่าเป็นจีน <laughs> พี่ว่า
ก็ต้นว่าอย่างปีกอยู่ฮ้องบะก้วยก๋าละ คนเมืองเจียงใหม่ฮ้องบะก้วยก๋า บางบ้านจังเจียงไฮ้ฮ้องบะมั่น
เออเนี่ยต้นก็ดีเปิ้นต้นห้องบะม่านนั่นน่ะ
บะมั่นบะก้วยก๋าเอากินเนาะไปปาก
บะม่านบะก้วยก๋า
อืม
แล้วก็แต่ก่อน
แล้วก็บะก้วยก๋าสีแดงๆหันก่อน
แกน้อยๆน่ะ
เป็นละอ่อนขึ้นบนต้นแล้วมัน
อืมอืมอืม
หัวมาแล้วในมันสีแดงหวานนะเปลือกข้างนอกมันจะเหลือง
เออแม่
อันนี้มันแข็งไปหน่อย
มันเจ้ามาตันหยังมาตันนกมาตันหยังเอาเจ้ามากินก่อนหนอน
นกหนูเนี่ยขึ้นไปกินมันก็ลอกก็เลิกขึ้นไปกินเนี่ยกับคนบ้านนอก
เป็นละออนนี่เกิดเอาต่ำเลยนะเคยกินกับต่ำปะกล้วยอ่ะ
อืม ตำเพื่อบัตตาเสือพุ่นรู้จักบัตตาเสือก่อนที่เปิ้นเอาใบมาแป่งห่อนึ่งใบมาแป่งห่อนึ่งนั่นคือ
อืมอืม ลูกยอลูกยอ
นั่นแหละใบยอเปิ้นเอาใส่ห่อนึ่งคนภาคกลางนี่เอาแกงปลาปลาดุกใส่ใบยอ
อืม อืม
เอาห่อหมกใบยอบ้านเฮาห่อนึ่งหน่อส้มก็ใส่ห่อนึ่งข้าวคั่วก็ใส่ใส่ใบยอคือใส่ใบบัตตาเสือ
เอ้าแล้วทีแอปป่าเนี่ยเนี่ยต้องใส่ใบขมิ้นใส่ใบยอมด้วยกับใส่ใบตองด้วยกับ
ใบขมิ้นมันหอมดับคาว
แอปป่าใส่ใบขมิ้นเนี่ย
อืมเพราะป่ามันจะคาวต้องเอาใบขมิ้น
ก็ต้นก็ว่าเวลาอย่างปีแอปป่าเนี่ยต้องใส่ขมิ้นเอาจุดมันเหลืองมันแปะกันกับอะไร
อ่าเพราะมันน่ากินแล้วมันก็ดับกลิ่นแล้วก็ขมิ้นเนี่ยมันช่วยมันเป็นยานี้ด้วย
อืม ขับลม
เป็นยาด้วยเป็นยาขับลมบ่ฮื้อห้องอุดท้องเฟ้อจะหรอแล้วรู้จักปูเลยก่อน
ปูเลยรู้จักกะ
ต้นปูเลย
กระชายอันเดียวกันก็
ไปใจกระชายคือหัวละแอน
หืม หืม
กระชายนี่คือหัวละแอนปูเลยนี่คืออ่าพระท้องไพรคนภาคกลางจะฮ้องไพรเดี๋ยวนี้จะมี
อ๋อ เอาต้องเข้าใจนะว่าปูเลยกับ
น้ำมันไพรใบไพร
อันนั้นเหมือนกันกระชายอันเดียวกันอีก
อืมลักษณะคล้ายกัน
อืม
แต่กระชายเนี่ยต้นมันจะต่ำแต่ปูเลยต้นมันจะสูงใหญ่กว่าปูเลยในบ้านก็มีกระชายก็ปลูกได้คือมันเป็นลักษณะเหมือนแง่งขิงแง่งข่าอย่างเงี้ย
อืม
ปูเลยกับกระชายคนละอันละอ่อนประเด็นนี้เข้าใจว่าปูเลย
เออคือกระชาย
ไม่ปูเลยคือไพร
อืม
แล้วมันจะมีเดี๋ยวนี้น้ำมันไพรเอามานวดสมัยก่อนนี่คนคนไม่ยิงที่เพิ่นเกิดลูกเพราะน้องว่าอยู่เดือนต้องกินน้ำต้มปูเลย
อืม อืม
มันจะหอมมันเป็นเหมือนคล้ายๆยาระบายเหมือนกินอโรมาเทอราปี
มัน มันก็ให้มันอบยาอบยา
<laughs> เพราะอย่าง เพราะสมุนไพรนะเนี่ยบ้านเฮาในกำเมืองบ้านเฮาหลายคนบอกฮู้
อืม
แล้วมาถามบัดนี้นี่มีละออนนักศึกษาเนาะ
อืม
นักศึกษามาถามพี่ตาว่า พี่สาว พี่สาว อ่า ผมสัมภาษณ์น้อยร้อย เราสัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ แล้วเรามันไม่ใช่หู ก็บอกแล้วก็ถามว่าผมจะต้องใส่ยศใส่ตำแหน่งใส่ อ่า เพราะว่าใส่ อะอย่างว่าว่าพี่สาวสองพันเป็นไผเนี่ย
อืม
ก็เลยบอกว่าพี่สาวสองพันเนี่ย อืม คือ คือ คือมีหลายรางวัลเนาะเขาเล่าเรื่องกำเมืองอย่างเงี้ยได้หลายรางวัลละ
อืม
แล้วก็อู้กำเมืองอย่างกัน แล้วก็มาสอนเรื่องพวกเนี้ย บักก้วยก๋าคืออย่าง คือหมามั่นคืออย่าง คือฝรั่งเนี่ย เนาะ ม่วน ถ้าต้น ต้น ต้นว่าต้นอย่างอะ ต้นใครหูเรื่องคนเฒ่าบักเก่าอย่า
อืม
ถ้ามันเก่าแล้วไปพี่ก็เล่ามาได้นะ
มันยุคไผยุคมันนะกะ
<laughs> เอาไปเอายุคปัจจุบันนี่ได้อยู่ นี่ละ ล้างปาก
ต้องกัดต้องนะ
ตะกี้กินข้าวนี่เหรอ น้ำแกงเขียวหวาน ขนมเส้นน้ำแกงเขียวหวาน
กินกาแฟไปแก้วแล้วกินนั่นละกัดตอง
<laughs> ปะ เอากินกาแฟ กิน
กินตะกี้ละกาแฟอะ
กินให้หมด มันอยู่อย่างก็
ลำเหรอลำอยู่
กิมจู
ฝรั่งกิมจู
ฝรั่ง เชื้อสายจีน
ลูกครึ่งลูกครึ่ง
<laughs> ลูกครึ่งเนาะ
ฝรั่งกิมจู